สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jadestar Channel กับเกม Monster Hunter Stories 2 นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาว่ากันในเรื่องของวิธีการหาน้องหมามาใช้นะครับผม ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะฮะว่าน้องหมาเนี่ยสามารถหาจากตรงไหนได้นะครับผม แต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะก็สามารถที่จะดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับผม อันดับแรกนะฮะก็คือให้เราทำการเข้าไปในเมืองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเมืองไหนก็ได้นะครับผมทุกเมืองเลย ซึ่งในเมืองนั้นนะฮะก็จะมี quest board อยู่นะครับผมให้เราทำการเข้าไปที่ quest board เลยนะครับ พอมาถึง quest board เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เลือกที่แท็บ multiplayer นะครับ สำหรับคนที่เล่นผ่าน Steam นะครับหรือว่าเล่นผ่าน Nintendo Switch ที่เติมออนไลน์แล้วนะครับผมเราสามารถที่จะทำการเลือก online play ได้เลยนะครับผมก็จะมีผู้เล่นท่านอื่นนะฮะที่ทำการเปิดห้องเอาไว้นะฮะเราก็สามารถที่จะเข้าไปแจมได้เลยแต่ว่า ปัจจุบันนี้นะครับผมก็จะมีทั้งคนที่ใจดีนะฮะเปิดให้เข้าไปฟรีๆนะครับผมกับคนที่เขาเป็นล็อกห้องนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหากันนะครับผมว่าห้องไหนเนี่ยเขาเปิดให้เราเข้าไปหาได้ฟรีๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดในกรณีคนที่ไม่ต้องการที่จะทำการเล่นกับคนอื่นนะครับผมต้องการเล่นกับเพื่อนหรือว่าเล่นกับคนเดียวเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผม สำหรับคนที่อยากจะเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นกับเพื่อนหรือว่าเล่นผ่าน Nintendo Switch แล้วยังไม่ได้เติมออนไลน์นะครับผมให้เราทำการเลือกที่ Local Play นะครับ หลังจากที่เราทำการเลือก Local Play เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เราทำการเลือกที่ Co-op Quest ครับ มันก็จะมี quest ขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะมีอยู่2 quest นะฮะซึ่งเป็น quest Palamute Den นะครับผมกับ Palamute Home นะครับในตรงนี้เนี่ยให้เราเลือกอันไหนก็ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดผมแนะนำนะครับผมให้แนะนำ เล่นที่ Palamute Home ไปเลยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือมันจะมีหน้าตาที่เป็นปาร์ตี้ขึ้นมานะฮะซึ่งตัวที่เป็นปาร์ตี้ monster นะครับผมทาง quest เนี่ยเขาจะจัดให้เราเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ เข้าไปที่ปุ่มโอเคได้เลยครับ หลังจากนั้นนะฮะก็จะมีการให้เราทำการใช้ Palamute Ticket นั่นเองนะครับผมซึ่ง Palamute Ticket นี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำการแลกได้จากแมวดำที่อยู่ในแต่ละเมืองได้นะครับผม ซึ่งก็จะมี Palamute Ticket ระดับ N นะครับ Palamute Ticket ระดับ R นะครับผมแล้วก็ Palamute Ticket ระดับ SR นะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีถ้าจะให้ผมแนะนำนะฮะก็คือผมจะแนะนำตั้งแต่ Palamute Ticket ระดับ R นะครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีเลยนะครับผมก็คือให้ทำการใช้ Palamute Ticket ระดับ SR นั่นเองครับผมซึ่ง Palamute ระดับ Ticket SR นี้เนี่ยจะสามารถหาได้จาก quest นะครับ หลังจากที่เราทำการใช้ Palamute Ticket ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะเข้าไปสู่ใน ลักษณะเป็นเหมือน hub ที่กำลังจะเริ่ม quest นะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็คือถ้าเกิดในกรณีมีเพื่อนที่จะเล่นด้วยกันนะครับเล่นแบบ local แบบว่าอยู่ใกล้กันอย่างนี้เนี่ยเขาก็จะสามารถจอยเข้ามาในห้องของเราได้นะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีเราต้องการเล่นคนเดียวนะฮะให้เราทำการกดเมนูนะครับผมแล้วเลือกไปที่หน้าที่2ครับ และให้เลือกทำการ start now นะครับผมพอหลังจากทำการ start now เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ตัวเกมเนี่ยก็จะเริ่มนะครับผมซึ่ง เราเนี่ยก็จะมี monster อยู่ทั้งหมด3ตัว3 type นะฮะแล้วก็จะมีผู้ช่วยนะครับผมเป็น NPC นะฮะที่เป็นไรเดอร์1คนนะครับผมแล้วก็มี monster 1ตัวนะฮะ เมื่อเข้ามานะฮะก็จะเหมือน map ทั่วไปเลยนะครับผมแต่จุดที่น่าสังเกตนะครับก็คือในตัว quest ที่เราเข้ามานะครับเขาจะมี ไข่นะฮะสถานที่เราสามารถที่เราจะไปหาไข่ได้เนี่ยอยู่ทั้งหมด3จุดนะครับผมซึ่งแล้วก็จะมีกำหนดจุดที่เป็นจุดบอสนะฮะสมมุติว่า เข้าไปแล้วนะฮะสมมุติว่าจุดบอสอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับผมมันก็จะมี ตรงที่เราสามารถคุ้ยไข่ได้เนี่ยอยู่ตรงจุดนี้นะฮะอยู่ตรงจุดนี้อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับผมเราก็สามารถที่จะทำการหาไข่ได้ก่อนนะฮะข้อควรระวังนะครับสำหรับในการเข้ามาในตรงนี้นะฮะก็คือเราควรที่จะทำการหาไข่ให้หมดก่อนนะครับผมแล้วค่อยไปทำการปราบบอสที่อยู่ด้านในสุดนะฮะพอหลังจากปราบบอสที่อยู่ด้านในสุดได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีเวลา1นาทีนะฮะที่จะกลับมายัง เกมปกตินะครับผมในขณะนั้นเนี่ยก็คือ ตรงหลังบอสเนี่ยก็จะมีไข่ มีรังไข่อีกอันหนึ่งนะครับผมเราสามารถที่จะไปทำการคุ้ยไข่ขึ้นมาได้นะฮะซึ่งถ้าเกิดในกรณีเราใช้ Palamute Ticket ระดับ SR เนี่ยโอกาสที่จะออกเป็นไข่ของน้องหมาเนี่ยก็จะเยอะขึ้นนะครับผมซึ่งไข่ของน้องหมานะฮะก็จะมีลักษณะเป็นรูปดาวกระจายนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมขอทำการ Return to Lobby ก่อนนะครับ คือไข่น้องหมาเนี่ยจะ ไม่เหมือนกับไข่ชนิดอื่นๆนะครับผมก็คือปกติแล้วชนิดอื่นๆเนี่ยก็คือจะเป็นไข่เป็นรูปลายเสือบ้างอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นไข่น้องหมาเนี่ยไข่น้องหมาเขาจะมีเป็นลักษณะเป็นรูปดาวกระจายนะครับผมก็คือจะเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของ Monster Hunter เป็นสัญลักษณ์รูปดาวกระจายนินจานะครับก็คือพอเราหยิบขึ้นมาเนี่ยก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าอันนี้คือไข่น้องหมานะฮะซึ่งไข่น้องหมาเนี่ยก็จะมีหลายสีนะครับผมโดยที่ตัวน้องหมานะฮะจะมีการโจมตีเป็นธาตุตามสีนั้นๆนะครับสมมติว่าเรา ขุดขึ้นมาแล้วได้สัญลักษณ์เป็นสีแดงนะฮะน้องหมาเนี่ยก็จะเป็นธาตุไฟนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดขุดออกมาแล้วได้สีฟ้าอย่างนี้เนี่ยน้องหมาก็จะเป็นธาตุน้ำนั่นเองนะครับผม สำหรับน้องแมวที่เราจะไปทำการแลก ticket นะฮะหน้าตาของน้องแมวเนี่ยก็คือจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งน้องแมวตัวนี้เนี่ยจะอยู่ประจำหลายๆเมืองเลยนะครับผมสามารถที่จะหาได้นะครับ โดยที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ Bottle Cap นะฮะก็คือฝาขวดนั่นเองในการแลก ticket นั่นเองนะครับผมโดยที่จะมี palamute Ticket N นะฮะแล้วก็ palamute Ticket R ให้แลกนะครับ นอกจากนั้นนะฮะน้องแมวเนี่ยก็ยังสามารถที่จะแลกจำนวนเพิ่มช่องเก็บมอนได้ด้วยนะครับผมโดยที่จะชื่อว่า Stable Blueprint นั่นเองนะครับผม Stable Blueprint เนี่ยจะช่วยเพิ่ม พื้นที่ให้เราเก็บมอนได้เยอะขึ้นนะครับจากตอนแรกเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ12ตัวใช่ไหมครับผมถ้าเกิดในกรณีเราเอาฝาขวดมาแลก Stable Blueprint ไปเนี่ยมันก็จะเพิ่มช่องให้ครับผมจาก12เป็น20เป็น40อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็สำหรับวิธีการหาไข่น้องหมาคร่าวๆเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็คิดว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับก่อนจากกันหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนอกจากนี้ยังสามารถติดตามข่าวสารต่างๆพูดคุยกันได้ผ่านทาง Facebook อีกด้วยและสำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ